สามสี่ สภาพร้อน สภาพร้อน สภาวัด สภาดู สภาที สภาโบ สภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่
We are Student Council of บ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ School สวัสดีครับ Good morning, everyone, ladies and gentlemen. We are Student Council of บ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ School. Today we would like to present Student Council. It's show time. สุขสันต์วันดีพวกเราน้องพี่สามัคคีมีวินัย สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่สรรสร้างชาติไทยต่อไปให้รุ่งเรือง
เก่งเรียนเก่งรู้สู้มานะ
เก่งพละเก่งเลขเก่งภาษา เก่งศิลป์เก่งศาสตร์วิทยา จึงเรียกเก่งสมค่าราคาคน ดีพูดดีทำดีคิด ดีจิตดีกายไม่สับสน ดีจรรยาดีมารยาทดีอดทน ดีฝึกฝนคุณธรรมประจำกาย สุขกายสุขใจไม่เดือดร้อน สุขนอนสุขขังสุขฟังเสียง สุขเรียนสุขเล่นสุขสำเนียง ทุกคนเพียงเก่งดีมีสุขไร้ทุกข์เอ่ย
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานประกอบการประเมินโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ สร้างผลงานจิตอาสา น้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาสู่ความเป็นพลโลก ดังพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ทรงตรัสไว้ว่า
จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อส่งเสริมให้คนไทยสมัครสมานสามัคคี สร้างสรรค์ความดีเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติ ไม่หวังสิ่งตอบแทน
พี่น้องเอ๋ยบ้านโคกกลางตั้งแต่เขา คนเอิ้นเราสู่สะออ ปูนาคาหญ้านาคีตำนานมีซอยสางศาลากว้างโรงเรียนใดแปดสิบห้าปีให้จดจื้อ โคกกลางหนองแวงใหญ่เป็นสื่อตั้ง โรงเรียนนั้นได้สื่อมา พัฒนาประชาธิปไตยก้าวหน้าย้อนสภานักเรียน นำวิถีกิจกรรมร่ำเรียนเรียนรู้ มื้อนี้ได้สิบรรยายให้เห็นปอง ของประชาพี่น้องให้ คอยจ้องดักชมพี่น้องเอ่ย องค์ประกอบที่หนึ่งค่ะ
องค์ประกอบที่หนึ่งค่ะ
โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรร้อยละเก้าสิบ ทำไร่อ้อย นาข้าว และมันสำปะหลัง อยู่ทางด้านทิศตะวันออกของถนนมิตรภาพ รองรับนักเรียนจากบ้านโคกกลาง สามหมู่บ้าน บ้านหนองแวง ตำบลโคกกลาง บ้านหัวฝาย และบ้านม่วงเท่า ตำบลโนนสะอาดเข้ามาศึกษา สภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่จึงมุ่งมั่นพัฒนาสู่การเป็นวิถีประชาธิปไตย
วิถีประชาธิปไตย
สร้างนักเรียนไทยให้เป็นพลเมืองและพลโลกผ่านกลไกการทำงานของสภานักเรียนภายใต้แนวคิด สร้างผู้นำจิตอาสา น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาสู่การเป็นพลโลก ด้วยโมเดลขับเคลื่อน เค เค เอ็น Star Model เรียนรู้เป็นพื้นฐาน วิชาการต้องเรียนรู้ กิจกรรมมาควบคู่สู่วิถีประชาธิปไตย สภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่มีการดำเนินงานขับเคลื่อนทุกปีการศึกษาดังนี้ การส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียนจากวิสัยทัศน์คณะกรรมการสภานักเรียนที่ว่า คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ เป็นองค์กรแห่งความสุข เป็นแกนนำส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และขยายเครือข่ายสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคู่เคียงประชาธิปไตยในโรงเรียน ได้มีการพัฒนาองค์กรสภานักเรียนเป็นผู้ดำเนินโครงการและกิจกรรม มีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษา ประสานควบคุมดูแลสนับสนุนผ่านการดำเนินงานของสภานักเรียนมีดังนี้ การส่งเสริมประชาธิปไตยของโรงเรียน
การส่งเสริมประชาธิปไตยของโรงเรียน
สภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ได้จัดทำโครงการสภานักเรียนไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการจัดทำการบูรณาการร่วมกับวิถีประชาธิปไตย ซึ่งมุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันสำคัญคือคารวะธรรม
คารวะธรรม
สามัคคีธรรม
สามัคคีธรรม
ปัญญาธรรม
ปัญญาธรรม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันคณะกรรมการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ซึ่งมีผู้สมัครสามพรรคดังนี้
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงพรบัวศรีผู้ลงสมัครเบอร์หนึ่งพรรคพลังประชารัฐรักคนดี รักโรงเรียนดี รักพลังประชารัฐค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมีนาสีทาแกมาจากพรรคน้ำเงินขาวร่วมกันพัฒนาทำไวทำได้จริงน้ำเงินขาวพัฒนาโปรดเลือกเบอร์สองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะฉันเด็กหญิงธนาพรพันสิงห์มาจากพรรคเพื่อรอพอพัฒนากาแฟต้องเบอร์นี้ถ้าอยากได้สบายดีให้เลือกเบอร์สามขอบคุณค่ะ
วันรับสมัครและวันเลือกตั้งครับ อยากวันที่วันเสียครับ อยากวันเลือกตั้งครับ
หลังการเลือกตั้งจะมีการเปิดประชุมแผนผังการทำงานของสมาชิก หนึ่ง. ประธานสภานักเรียนจำนวนหนึ่งคน สอง. รองประธานสภานักเรียนจำนวนสองคน สาม. เลขานุการสภานักเรียนจำนวนหนึ่งคน สี่. เหรัญญิกสภานักเรียนจำนวนหนึ่งคน ห้า. กรรมการฝ่ายต่างๆจำนวนสิบเจ็ดฝ่าย จากผลการเลือกตั้งประธานสภานักเรียนได้แก่
ได้แก่
เด็กหญิงธนาพรพันสิงห์จากพรรคเพื่อร้อมพร้อมเพื่อพัฒนาค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
โรงเรียนมีระเบียบข้อบังคับว่าด้วยสภานักเรียนตามแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่มีการใช้ระเบียบว่าด้วยสภานักเรียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า แปด หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล การดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียนและคณะครูที่ปรึกษาสภานักเรียน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนและครูที่ปรึกษาสภานักเรียนเป็นผู้ดำเนินโครงการและกิจกรรม คุณครูที่ปรึกษาสภานักเรียนคือนายธีรศักดิ์วงจันทร์และนางสาวสุภาวณีสิงห์ขอนอาจเป็นครูที่ปรึกษาสภานักเรียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะกรรมการสภานักเรียนอีก ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง ขอบคุณค่ะ
คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่มีการจัดมีการจัดการวางแผนการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียน สภานักเรียนมีการประชุมสภานักเรียนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งเชิญชมการสาธิตการประชุมได้เลยครับขอบคุณครับ
ค่ะถ้าที่ประชุมพร้อมแล้วดิฉันขอเปิดการประชุมค่ะ เนื่องจากวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมีการประเมินโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศค่ะ
การดำเนินการพัฒนาคณะคณะกรรมการสภานักเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางแวงใหญ่ได้มีการจัดการอบรมพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมนักเรียนสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์เพื่อการศึกษาคู่มือการดำเนินงานสภานักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาพื้นฐานศึกษาระเบียบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางแวงใหญ่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้ศึกษารายงานต้นครับขอบคุณครับ
ระเบียบโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ว่าด้วยสภานักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้การทำงานสภานักเรียนโรงเรียนของโรงเรียนเป็นไปตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานออกแบบและสอดคล้องกับรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่จึงได้จัดระเบียบโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ว่าด้วยสภานักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับนี้ไว้เพื่อให้คำแนะนำและความยินยอมของนักเรียนคณะครูและผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งหมด แปด หมวด หนึ่ง บทเฉพาะกาล สี่สิบห้า ข้อดังนี้ หมวดที่ หนึ่ง บททั่วไปค่ะ หมวดที่ สอง วัตถุประสงค์ค่ะ หมวดที่ สาม องค์ประกอบคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ หมวดที่ สี่ การเลือกตั้งและการแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ หมวดที่ ห้า การบริหารงานสภานักเรียนค่ะ หมวดที่ หก บทบาทและหน้าที่ค่ะ หมวดที่ เจ็ด การประชุมสภานักเรียนค่ะ หมวดที่ แปด บทบาทหน้าที่ของสภานักเรียนและบทเฉพาะกาลค่ะ ขอบคุณค่ะ
โรงเรียนมีสถานที่ปฏิบัติกิจกรรมของคณะกรรมการสภานักเรียน กำหนดให้มีห้องปฏิบัติกิจกรรมของคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ นั่นคือห้องเพื่อใช้สำหรับการประชุม การวางแผน การดำเนินงาน นิทรรศการความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมประชาธิปไตย การจัดเก็บเอกสาร และเป็นห้องปฏิบัติงานของคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ และคุณครูที่ปรึกษาสภานักเรียนค่ะ
กระบวนการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานของสภานักเรียนรุ่นพี่มีการจัดประชุมมอบนโยบายจากผู้บริหารและมีการจัดตั้งผู้นำนักเรียนมีกิจกรรมสืบทอดการบริหารสภานักเรียนเพื่อมอบงานจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องของสภานักเรียนเป็นประจำทุกปีโดยรุ่นพี่คณะกรรมการสภานักเรียนจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการที่ปรึกษาสภานักเรียนเพื่อให้คำแนะนำคณะกรรมการสภานักเรียนเสมอขอบคุณค่ะ
คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ มีการจัดการวางแผนการดำเนินงาน มีการจัดกิจกรรมบูรณาการการเรียนการสอนของกลุ่มสาระเรียนรู้ดังนี้ครับ ภาษาไทยบูรณาการคำคิดและอ่านเขียนคณิตเรียนคิดวิเคราะห์บวกลบและคูณหาร
วิทยาศาสตร์แก้ปัญหาอย่างชำนาญ ใช้หลักการสืบค้นอย่างว่องไว สังคมศึกษาบูรณาการหลากหลายด้าน เรียนรู้ผ่านจิตอาสาประชาธิปไตย
สุขศึกษาสุภาพอายุไข อาเซียนในภาษาต่างประเทศทุกเขตเมือง เป็นสภาที่มีคุณธรรมอยู่ประจำ
โครงการส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ได้มีการจัดทำแผนงานโครงการเพื่อส่งเสริมสภานักเรียนและประชาธิปไตยในโรงเรียน มีบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา ซึ่งประกอบด้วย เก้า กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน สอง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพสภานักเรียน สาม กิจกรรมศิษย์ไหว้ครูน้องไหว้พี่ สี่ กิจกรรมภูมิคุ้มกันดวงจิตชีวิตพอเพียง ห้า กิจกรรมคนดีสีคกน หก กิจกรรมสภาจิตอาสา เจ็ด กิจกรรมสภาประชาธิปไตยหน้าเสาธง แปด กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อม เก้า กิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในการจัดกิจกรรมมีการร่างงบประมาณเพื่อสนับสนุนจากโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมตามแผนจำนวน เก้า กิจกรรม มีการจัดตั้งงบประมาณ สามหมื่น บาท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกิจกรรมตามแผนจำนวน เก้า กิจกรรม มีการจัดตั้งงบประมาณ สามหมื่น บาท ขอบคุณครับ
การประเมินและรายงานการดำเนินงาน การส่งเสริมประชาธิปไตยของสถานศึกษา การดำเนินงานของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ มีการปฏิบัติการภายใต้ระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ P การวางแผน D การลงมือปฏิบัติ C การตรวจสอบ A การแก้ไขและปรับปรุงปฏิบัติงานและพัฒนาการทำงานอย่างต่อเนื่องทำให้โครงการกิจกรรมของสภานักเรียนแต่ละกิจกรรมประสบผลสำเร็จ และเมื่อเสร็จสิ้นการดำเนินกิจกรรม สภานักเรียนจัดทำรายงานทุกกิจกรรมโดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การประชุมของสภานักเรียนเพื่อทำแผนงาน ปฏิบัติการวางแผน การกำหนดกิจกรรมและกำหนดการปฏิบัติงานตลอดปีการศึกษา สอง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม คณะกรรมการที่ได้รับคำสั่งแต่งตั้งปฏิบัติหน้าที่ตามที่รับมอบหมาย สี่ กำกับติดตามเพื่อประเมินผลการจัดกิจกรรมโดยให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ห้า ประเมินผลการจัดกิจกรรมจากแบบประเมินโดยให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ห้า ประเมินผลการจัดกิจกรรม คิดวิเคราะห์ผลตามแบบประเมินเพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่พบ หาแนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนาการดำเนินงาน เจ็ด จัดทำรายงานของการดำเนินงานนำเสนอต่อผู้อำนวยการโรงเรียน สอดคล้องกับกระบวนการประชาธิปไตยสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ดำเนินการจัดกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนตามระเบียบสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมวดที่สี่ องค์ประกอบคณะกรรมการสภานักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
การรายงานผลสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ มีการรายงานผลการดำเนินงานทุกกิจกรรม โดยสรุปเป็นเอกสารประมวลผลเป็นสารสนเทศ เผยแพร่ผ่านจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เพจสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ มีการรายงานผลการดำเนินงานทุกกิจกรรม สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ตามวิถีประชาธิปไตยสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยคือ คารวะธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม ดังนี้ค่ะ
คารวะธรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมความเคารพและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สอง การเคารพซึ่งกันและกันการทักทาย สาม กิจกรรมสิทธิเคารพเสียง สามัคคีธรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง กิจกรรมกีฬา สอง กิจกรรมพัฒนาสิทธิความสะอาด สาม กิจกรรมลอยกระทงผ้าป่าสร้างโดม สี่ กิจกรรมรักษาสิ่งแวดล้อม ปัญญาธรรมประกอบไปด้วย หนึ่ง กิจกรรมการให้ความรู้หน้าเสาธง สอง กิจกรรมรู้เท่าทันข่าวเพจสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ขอบคุณครับ
สภานักเรียนของเราดำเนินงานภายใต้การ บี ดี ซี คารวะธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม และสภานักเรียนของเรายังได้ดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามทางสายกลางสามสายคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล ความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีภายใต้สองเงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรม หนึ่ง ความพอประมาณ หนึ่ง กิจกรรมรู้จักใช้คล่อง สอง กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อม สาม กิจกรรมสภาประชาธิปไตยหน้าเสาธง ความมีเหตุผล หนึ่ง กิจกรรมประชุมคณะกรรมการสภานักเรียน สอง กิจกรรมปฐมนิเทศร่ำลาสถาบัน การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีภายใต้สองเงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรม หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพสภานักเรียน สอง กิจกรรมสภานักเรียนจิตอาสา สาม กิจกรรมประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก และพกแก้วน้ำส่วนตัวเพื่อลดการใช้แก้วน้ำและหลอดพลาสติกขอบคุณครับ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ จิตจำนงแปดประการฝึกฝนไว้ รักชาติศาสน์กษัตริย์ทั้งกายใจ มีวินัยซื่อสัตย์สุจริตกันใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างแบบพอเพียง มาร่วมเรียงมุ่งมั่นอย่างแข็งขัน ในการงานร่วมเติมแต่งคิดช่วยกัน อย่างสร้างสรรค์แปลกใหม่ให้นิยม รักความเป็นไทยแท้ไม่แปรเปลี่ยน หมั่นภาคเพียรจิตอาสาให้สุขสม สภานักเรียนกค นช่วยระดมชวนชื่นชมกิจกรรมแปดประการ
สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์แปดประการ หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์มีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมหน้าเสาธง สอง กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สาม กิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรัตน์พระบรมราชินี สอง ซื่อสัตย์สุจริตมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเป็นกรรมการตัดสินกีฬา สอง กิจกรรมของหายได้คืน สาม มีวินัยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเป็นจราจรปลอดภัย สอง กิจกรรมการแต่งกายให้ชุดระเบียบวินัย สี่ ฝ่ายเรียนรู้กิจกรรมคือ กิจกรรมศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ห้า อยู่อย่างพอเพียงมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการเลี้ยงปลาเพื่ออาหารกลางวัน สอง กิจกรรมปลูกผักไฮโดรโปนิก หก มุ่งมั่นในการทำงาน กิจกรรมคือ กิจกรรมสุขใจที่ได้ทำ เจ็ด รักความเป็นไทยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย สอง กิจกรรมฝึกมารยาทไทย แปด มีจิตสาธารณะ กิจกรรมคือ กิจกรรมช่วยงานชุมชนขอบคุณค่ะ
สิทธิชีวิตรอด สิทธิปลอดสารเสพติดคุ้มครองหนา สิทธิเด็กในการพัฒนา อีกสิทขามีส่วนร่วมร่วมเท่าเทียม สี่สิทธิเด็กไทยภารกิจ ใช้ความคิดเตือนสติไม่หลงไหล สภานักเรียนกกนร่วมต้านภัย ทุกคนได้สิทธิสิทธิอย่างพร้อมเพรียง สภานักเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมสิทธิสิบประการดังนี้ครับหนึ่งสิทธิที่มีชีวิตมีกิจกรรมคือกิจกรรมการตรวจสุขภาพ กิจกรรมการอบรมสองสิทธิที่จะได้รับการปกป้องมีกิจกรรมคือกิจกรรมการอบรมป้องกันยาเสพติดสามสิทธิที่จะได้รับการพัฒนามีกิจกรรมคือกิจกรรมพัฒนาสภานักเรียนสี่สิทธิมีส่วนร่วมมีกิจกรรมคือกิจกรรมพัฒนาสภานักเรียนที่การศึกษา กิจกรรมและการศึกษาต่อขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดิฉันเลขาสภานักเรียนทำหน้าที่ประเมินผล ขอรบกวนท่านคณะกรรมการทำแบบสอบถามประเมินความพึงพอใจในการจัดกิจกรรมให้พวกเราด้วยนะคะ เมื่อสิ้นสุดการประเมินผลจะมีการรายงานต่อท่านผู้อำนวยการต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
สภานักเรียนดำเนินงานจัดกิจกรรมส่งเสริมโดยนำหลักธรรมาภิบาลสู่การปฏิบัติภายใต้เงื่อนไขหนึ่งหลักนิติธรรมสองหลักคุณธรรมสามหลักความโปร่งใสสี่หลักการมีส่วนร่วมห้าหลักความรับผิดชอบหกหลักความคุ้มค่าผ่านกิจกรรมต่างๆ กิจกรรมหนึ่งกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสองกิจกรรมพัฒนาจิตวิทยาศาสตร์สามกิจกรรมรักษาภูมิทัศน์สี่กิจกรรมสุขาที่มีความสุขห้ากิจกรรมพื้นที่สีเขียวหกกิจกรรมโรงเรียนสวยโรงเรียนงามขอบคุณครับ
สภานักเรียนดำเนินการประเมินสรุปและรายงานผลการจัดโครงการกิจกรรมของสภานักเรียนภายใต้โครงการคกนสภาประชาธิปไตยมีกิจกรรมเก้ากิจกรรมมีการรายงานผลครบทุกกิจกรรมคิดเป็นร้อยละร้อยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงานของสภานักเรียนตามกิจกรรมในระดับดีเยี่ยมโดยเทียบเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง คิดเป็นร้อยละความสำเร็จซึ่งสูงกว่าร้อยละแปดสิบ ถือว่ามีคุณภาพผ่านเกณฑ์ที่กำหนด โดยมี เก้า กิจกรรมคือ หนึ่ง กิจกรรมการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน สอง กิจกรรมพัฒนาศักยภาพคณะกรรมการสภานักเรียน สาม กิจกรรมศิษย์ไหว้ครูน้องไหว้พี่ สี่ กิจกรรมภูมิคุ้มกันทางจิตชีวิตพอเพียง ห้า กิจกรรมคนดีสีคกน หก กิจกรรมสภาจิตอาสา เจ็ด กิจกรรมสภาประชาธิปไตยหน้าเสาธง แปด กิจกรรมรักสิ่งแวดล้อม เก้า กิจกรรมสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รวมค่าเฉลี่ยเก้ากิจกรรมคิดเป็นร้อยละเก้า สิบเอ็ดจุดเจ็ดสองระดับคุณภาพดีเยี่ยมขอบคุณค่ะ
ผู้นำเราผู้นำนักเรียนเราตั้งใจภาคเพียรภาคเพียรเรียนรู้กัน ผู้นำเดี๋ยวนี้เขาเก่ง ผู้นำเดี๋ยวนี้เขาเก่งให้พวกเราทำเอง เก่งในเรื่องวิชา สภาของนักเรียนมีผู้นำคอยเตือนให้ภาคเพียรศึกษา วินัยก็รักเก่งนักดี วินัยก็รักเก่งนักดีเรามาดูอีกที สภานักเรียนกศน องค์ประกอบที่สามค่ะ การทำงานของสภานักเรียนและเครือข่ายต่างๆ ได้รับการสนับสนุนดังนี้ งบประมาณด้านทรัพยากรจากชุมชนและองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อดำเนินกิจกรรมสภานักเรียน โรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่มีเครือข่ายซึ่งได้รับการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลาง สอง เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน สาม คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแวงใหญ่ ห้า โรงพยาบาลอำเภอโนนสะอาด หก กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนโนนสะอาดสอง เจ็ด สถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนสะอาด แปด ฝ่ายปกครองอำเภอโนนสะอาด เก้า โรงเรียนบ้านช่องเม็กอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร สิบ โรงเรียนบ้านหนองซอนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม สิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลเขาสวนกวางอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น สิบสอง โรงเรียนวังสามหมอวิทยาคารอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี สิบสาม โรงเรียนสูงเนินสามัคคีอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร และ สิบสี่ โรงเรียนธารน้ำใจอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะขอบคุณค่ะ
สภานักเรียนยังจัดกิจกรรมรณรงค์การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งในท้องถิ่นระดับชาติ ผ่านกิจกรรมการเผยแพร่ความรู้ด้านการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทรงเป็นประมุข
หนึ่งกิจกรรมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับประชาธิปไตยสองกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เรื่องในการเลือกตั้งสามกิจกรรมรณรงค์การเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนขอบคุณครับ
ที เอส ซี The Best History
สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีต พี่น้องเอ๋ย ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ได้มาชมงานกิจการที่ขานเอ๋ย
สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่มื้อนี้สิดีแท้ส่ำใด
มื้อนี้ได้สิเว้าต่อถึงตำนาน ปู่นาคาย่านาคีซอยสร้างศาลากว้าง
วัดศรีสำราญบ้านโคกกลางเป็นที่ตั้งศาลานั้นได้สืบมา
มีตำนานกล่าวว่าผู้ใหญ่บ้านนอนคิดนิมิตฝัน เห็นพญานาคานาคีอยู่ทางทิศเหนือพุ่น
เตือนประชารับจ้างขุดเหมือกมันให้รีบเร่ง ไปเชิญสองนาคานาคีเจ้ามาเน่าบ้านโคกกลางสันแล้ว
เสียงเลืองลือไปทั่วแคว้นแดนไทยทุกฐานทิน พอได้ยินว่าเจ้ามาซอยสร้างศาลา แรงศรัทธาแก่กล้าบริจาคทรัพย์เงินทองสร้างศาลาจนแล้วสืบมาทุกมือนี้พี่น้องเอ่ยปลูกต้นกล้างอกงามตามวิถี ปลูกความดีให้งอกงามอย่างสร้างสรรค์ สภานักเรียนคกนมาช่วยกัน ความดีนั้นจะสรรสร้างชนชาติไทย ความดีนั้นจะสรรสร้างชนชาติไทย องค์ประกอบที่สี่
การนำรูปแบบโมเดลขับเคลื่อนที่นำมาสู่ความสำเร็จ การดำเนินงานสู่การเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยการใช้รูปแบบการดำเนินงานสภานักเรียน เค เค Star Model เริ่มต้นจากการจัดประชุมคณะกรรมการสภานักเรียนเพื่อวิเคราะห์ถึงภาพองค์กร กำหนดประเด็นการวิเคราะห์ภายนอกด้วยหลักการวิเคราะห์และผลการวิเคราะห์นำมาประยุกต์ให้สอดคล้องกับแนวคิดของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลที่ตั้งคือการกำหนดประยุกต์เหมาะสมกับการดำเนินงานสถานการณ์ปัจจุบันมาระเบียบโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ การกำหนดวิสัยทัศน์กลยุทธ์ภารกิจจุดประสงค์ องค์กรที่สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาการดำเนินงานสภานักเรียนตามแนวคิด เค เค Star Model โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาแนวทางการดำเนินงานสภานักเรียนนำไปสู่การขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรกิจกรรมที่มีคุณภาพ และเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ด้วยวิธีการใช้ระบบ เค เค Star Model K Know
No.
รู้สภาพปัญหาและข้อมูลทั่วไป K Knowledge
Knowledge.
องค์ความรู้ N Network
Network.
การสร้างภาคีเครือข่าย S Sustainable
Sustainable.
ความยั่งยืน T Teamwork
Teamwork.
การทำงานเป็นทีม A Activity
Activity.
การดำเนินกิจกรรมอย่างมีคุณภาพ R Responsibility
Responsibility.
ความรับผิดชอบ
การปฏิบัติงานของสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องจากหน่วยงานภายนอกดังนี้ การปฏิบัติงานเป็นเลิศสภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ รางวัลที่ได้รับ หนึ่ง รางวัล ที เอส ซี ดับเบิลยู เอส ที สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีตระดับประเทศ
ว้าวว้าวว้าว
สอง รางวัลชนะเลิศประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา กิจกรรมการแข่งขันโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สาม สภานักเรียนโรงเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ ชนะเลิศกิจกรรมสภานักเรียนในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม ปีติดต่อคือที่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบสอง ขอบคุณครับ
น้ำมือขาวโบกสะบัดเด่นสุขสม ชมชื่นชมนักเรียนดีเป็นสีสัน เรียนดีมีวินัยเชิงประจักษ์ เป็นภาพลักษณ์คนดีสีคกน
พี่น้องเอ๋ย เบิดการบรรยายแล้ว สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่สิขอลาลงสากล ดีบ่ดีให้ซอยย่องให้ดังก้องไปทั่วแดนได้แหมพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
ฮักกันแน่นๆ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 ให้คือวันข้าวเหนียวสนิทสนมกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่
สภานักเรียนบ้าน
โคกกลางหนองแวงใหญ่ประชาธิปไตย
ปลูกฝังไว้ตลอดกาล ฮักกันแน่นๆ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 ให้ถือมั่น
กลมเกลียวสนิทสนมกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ สภานักเรียนบ้านโคกกลางหนองแวงใหญ่ประชาธิปไตยปลูกฝังไว้ตลอดกาล ฮักกันแน่น